ถึงเวลาที่ธุรกิจต้องปรับตัวกับนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมและแรงกดดันจากต่างประเทศ ที่กำลังส่งผลต่อความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจในอนาคต เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ธนาคารกสิกรไทยได้จัดงาน Earth Jump เพื่อให้ความรู้แก่ธุรกิจและสังคมไทยก้าวเข้าสู่เศรษฐกิจคาร์บอนต่ำ โดยแนวโน้มการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของไทย ส่งผลให้มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพิ่มขึ้น ซึ่งตรงกันข้ามกับสิ่งที่เกิดในประเทศพัฒนาแล้ว ที่มีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ แต่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลดลง จากการสนับสนุนพลังงานหมุนเวียน และลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล ศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองว่าธุรกิจควรเร่งเตรียมพร้อมเพื่อรับมือต่อมาตรการด้านสิ่งแวดล้อมที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ปัจจุบันมาตรการ EU-CBAM ได้มีผลบังคับใช้แล้ว ผู้ส่งออกจะต้องรายงานปริมาณก๊าซเรือนกระจกของสินค้าทุกไตรมาส และเริ่มเก็บภาษีในปี 2569 ขณะที่รัฐบาลกำลังจัดทำร่างพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งจะประกอบด้วยมาตรการการตรวจวัดก๊าซเรือนกระจกภาคบังคับ ภาษีคาร์บอน และตลาดคาร์บอนภาคบังคับ โดยมาตรการเหล่านี้จะส่งผลต่อภาคอุตสาหกรรมไทยที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูง อย่างเช่น ภาคพลังงาน ขนส่ง เหล็ก ซีเมนต์ หรือผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม ที่คิดเป็นสัดส่วน 37% ต่อ GDP หรือมีมูลค่า 6.5 ล้านล้านบาท
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ